6 โมงแล้วก็แล้ว อันลาขอน้ำกินเนิ่นว่าสั้นอันเพิ่นบอกให้หัวหน้าเว้า ผมบ่กล้าเว้าครับ
สวนในสวนประกาศให้น้องแน่นอนกับบ่กล้าขอเพิ่นคือกันนำ
<laughs> น้องไผ่เอ้ยน้ำแข็งไงแน่ ให้กินน้ำอุ่นน้ำร้อนและถบ้านแม่ลูกอ่อน <laughs> น้ำว่าแข็งน้ำเนื้อเด้อ ส่วนมากก็เน้นก้อนนั่นล่ะ <laughs> ไปหาหมอก็คอยเป็นลิสดวง คอยมาหาหมออยู่มั่นจานี่ บ่แม่นลิสดวงดัง ลิสดวงดาก คอยเลยบ่ได้ตรวจดอก คอยมา คอยอีจิ๋ม บ้านหนองไห้นี่นะ อีจิ๋มแล้วเป็นฝี อันขอยบ่ได้เอามาดอกแม่หวังว่าสิมากินน้ำเจ้าละเท้าเจ้าเป็นตาน้ำหลาย <laughs> โอ้ยจะว่าหาใจแล้วพวกอีจิ๋มคอยก็ได้ นั่นมันนี่ละแม่มันน่ะ <laughs> ก่อนเลยให้อีจิ๋มตรวจก่อนฉันเอาใหญ่หมอเลยหมอก็เลยถามว่าคุณเป็นไรจิ๋ม เป็นฝีค่ะพะนะอยู่ที่ไหนล่ะมันอยู่งามขาค่ะคุณหมอว่าท่านหรือผ้าถุงให้หมอดูอาการหน่อยสิ ชินขึ้นหมอก็ ตื่นเนาะอายาพะนะ ไม่บวมแต่ฝีนั่นนี่จิ๋ม หีก็บวม ตรงนี้ต้องนอนโรงพยาบาลดูอาการสัก 2-3 วันนะ ผู้แม่ไปน้ำยากให้ยากหน้ายากลูกยากหลาน ยากเลยนอนโรงพยาบาลมันบ่เป็นนั่งทำดอกดีค่ะคุณหมอลูกไม่มีหีโป้นทุกคนก็ค่ะ เหรอหมอนึกว่าหีบวม ไม่งั้นกลับบ้านได้ เป็นหัวใจยิบจะอ่อย แสดงว่าเป็นพี่น้องนั่งกินนั่น
หมอใดก่อน
หมออยู่มั่นจ่า
นี่ ตรวจลิซี่ดวงติ ป้าคอยไปตรวจ